ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ บ้านๆวิถีอีสานนะครับ ของชาวอำเภอกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นวิถีชีวิตการ หาปลานะครับ หาอยู่หากินของชาว จังหวัดอุดรธานีนะครับผม อันนี้คือลำน้ำปาวนะครับลำน้ำปาวนะครับ ลำน้ำปาวของอำเภอกุมภวาปีครับผม นะครับ อันนี้ก็สิด้านนี้จะเป็นทางสะพานนะครับ เป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินแล้วผมจะพา นั่งเบิ่งนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ ของวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ ก็คือการ ยกสะดุ้งนะครับ ยกสะดุ้งนะครับผม ช่วงนี้แดดนี่จังน้อยนะครับผม มีสะดุ้งเป็นรอยหลังเลยนะครับอันนี้ นะครับ พูนลงไป ในน้ำเปล่าก็มีนะครับผม นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับ เพิ่นก็สิ กำลังยกนะครับผมนะดังนะครับถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้น้ำกำลังมานะครับ เพิ่นก็สิ ยกสะดุ้งนะครับผม นะครับ สะดุ้งใหญ่นะครับ มีเป็นร้อยหลังเลยนะครับนะครับ ลำน้ำปาวอำเภอกุมภวาปีนะครับ แม่น้ำปาวนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศวิถีชีวิตก่อนตะเวนตกดินตอนน้ำแลงของชาวอีสานนะครับ ว่าเพิ่นหาอยู่หากินกันแบบใดนะครับผม นะครับ พอดีผ่านมาก็เลยถ่ายให้เบิ่งว่า พอดีมันสวยงามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วฝากผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm เพื่อได้เฮ็ดคลิปดีๆจั่งซี้ต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ